ตัวอย่างเนี่ยคุณตามลงไปให้สุดหน่อยเร็ว เนี่ยลงไปให้แขนสุดนะครับ ใครโทรมาวะ ฮัลโหลอ๋อครับเรื่องด่วนใช่ไหมครับครับผมครับ ครับผมครับ อ๋อครับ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  ได้ครับได้ครับเดี๋ยวตี 4:45ผมพร้อมให้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับทันครับ ได้ครับ
พี่จากัว พี่จากัว
ไม่รบกวนครับตอนนี้ว่างครับว่าง สบายมากครับครับได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรไปใหม่ครับ ได้เดี๋ยวติดต่อให้ได้ครับโอเคครับ อืม ครูตะไปไหนวะเนี่ย
พี่จากัว เมื่อไหร่จะมาเนี่ย เสื้อนี้ก็เอาไม่อยู่แล้วนะพี่จากัว หมดแรงแล้ว